ไปโอเคโอเคไปเลยไปเลย กราบสวัสดีพ่อแม่ครับ
เออไปนนท์เร็ว ผมต้องทำอะไรพี่
ถ่ายรูปกับแฟน
ไม่ไม่ใช่พี่ถ่ายให้ ไปเราเราเรา
ๆพี่ถามว่าต้องทำอะไรนะครับยังมือใหม่อยู่
เอาถ่ายรูปสิก็เราก็จะมีเบอร์ของเราคุณตายค่ะ เอฟ ซี ศาสลักค่ะ ได้นี่ไง รูปพี่ก็ถ่ายเลย
อะไรครับอะไรครับ
สวัสดีครับ
โอ้โห
เรียกพี่นนท์ให้หน่อย
นี่ก็ได้ยินแล้วเนี่ยอ่ะตะโกนดัง
พี่นนท์ พี่นนท์
ๆเดี๋ยวเขาไปแล้วนะ
พี่นนท์ พี่นนท์ค่ะพี่นนท์
ดังๆดังๆดัง
พี่นนท์ พี่นนท์พี่นนท์